ยื้อต่อไม่ไหว จ๊ะนงผณีประกาศเลิกแจ๊คธนพล ปิดฉากรัก 7 ปี เป็นคู่ที่คบหาดูใจกันมานานถึง 7 ปีสำหรับนักร้องสาวจ๊ะนงผณีมหาไทย และหวานใจนักร้องลูกทุ่งรุ่นพี่อย่างแจ๊คธนพล ที่หลายคนมักจะจับตามองว่าคู่นี้จะไปกันตลอดรอดฝั่งหรือเปล่า เพราะก่อนหน้านี้ได้มีข่าวลือคู่รักเลิกเงียบออกมา จนทำให้สาวจ๊ะต้องออกมายืนยันว่ายังไม่เลิกและความสัมพันธ์ยังดีอยู่ค่ะ แต่ล่าสุดจ๊ะได้ออกมาโพสต์ข้อความประกาศเลิกแจ็คแล้วว่าจ๊ะขอชี้แจงในพื้นที่ของจ๊ะนะคะจ๊ะกับพี่แจ็คเราตกลงเลิกกันแล้ว สถานะตอนนี้เราเป็นพี่น้องที่ดีต่อกัน คอย support กัน ธุรกิจที่ทำร่วมกันก็ยังทำด้วยกันอยู่ ผู้จัดการก็ยังใช้คนเดียวกันอยู่จ๊ะอยากให้คนรอบข้างผู้ใหญ่เพื่อนพี่น้อง และแฟนคลับสบายใจ จะได้เห็นว่าเราจบกันด้วยดี เหตุผลในการเลิกครั้งนี้เป็นปัญหาที่เราพยายามปรับมาตลอด 7 ปีที่คบกัน ไม่มีเรื่องมือที่ 3 สุดท้ายนี้จ๊ะและพี่แจ๊คขอบคุณทุกๆกำลังใจที่ทุกคนคอยสนับสนุนคู่ของเรามาโดยตลอดนะคะ งานนี้เพื่อนๆรวมถึงแฟนคลับ ต่างส่งกำลังใจให้จ๊ะกันมากมาย